สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ในคลิปนี้ผมได้นำเรื่องราว ของพระอาจารย์ฝั้นอาจาโร มาเล่าให้ทุกท่านได้รับฟังด้วยกันนะครับ ผมจะเสนอเรื่อง หลวงปู่มั่น รู้วาระจิตพระอาจารย์ฝั้น โดยเรื่องนี้ผมได้นำมาจากหนังสือ ญาณสัมปันนธัมมานุสรณ์ ซึ่งเป็นหนังสือที่เรียบเรียง เนื้อหาจากธรรมเทศนา ของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน เชิญรับฟังได้เลยครับ พระอาจารย์ฝั้นอาจาโร แห่งวัดป่าอุดมสมพร จังหวัดสกลนคร ท่านเป็นลูกศิษย์คนสำคัญคนหนึ่ง ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต โดยที่พระอาจารย์ฝั้นนั้น ได้ไปพบกับหลวงปู่มั่น เมื่อครั้งที่หลวงปู่มั่น ยังพักอยู่แถบจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งในครั้งนั้น ได้พบเหตุการณ์อัศจรรย์หลายอย่างของหลวงปู่มั่น ซึ่งองค์หลวงตามหาบัว ได้เมตตา เล่าเหตุการณ์ในช่วงเวลานั้นไว้ดังนี้ หลวงตามหาบัวได้กล่าวว่า ท่านอาจารย์ฝั้นออกจากโคราช ไปหาหลวงปู่มั่นที่เชียงใหม่ ในราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า หลวงปู่มั่นท่านอุตส่าห์ออกมาต้อนรับด้วยตนเองเลยนะ ที่วัดเจดีย์หลวง หลวงปู่มั่นท่านได้รู้จักจิตของท่าน ท่านจึงได้อุตส่าห์มารอรับ เมื่อท่านอาจารย์ฝั้นไปถึง เช้าวันต่อมาตอนสายๆท่านอาจารย์ฝั้นก็ได้เห็นหลวงปู่มั่นเดินมาหาถึงหน้ากุฏิ ท่านอาจารย์ฝั้นพอเห็นดังนั้น ก็คิดอยู่ในใจว่า ท่านอาจารย์มั่นมานี่ พอคิดได้ดังนั้น ท่านจึงรีบกระโดดลงจากกุฏิ แล้วท่านรีบเดินตรงไปหาหลวงปู่มั่น แล้วท่านอาจารย์ฝั้น ก็พูดขึ้นมาว่า โอ้ ครูอาจารย์มาอย่างไรครับ หลวงปู่มั่นก็ตอบว่า ก็มารับท่านนั่นแหละ พอพระอาจารย์ฝั้นได้ไปอยู่กับหลวงปู่มั่นแล้ว พระอาจารย์ฝั้นท่านก็พูดถึงเรื่องสถานที่นั่นดีอย่างนี้สถานที่นี่ดีอย่างนั้น ก็เลยคิดอยากจะไปอยู่ที่นั่นที่นี่ แต่ในตอนนั้นเอง หลวงปู่มั่นก็มีความคิดว่า ไม่เห็นจะมีอะไรสมควร ยิ่งไปกว่าการได้อยู่กับท่านในขณะนั้น เพราะไม่อย่างนั้นแล้ว หลวงปู่มั่น ท่านก็คงไม่ออกไปรับ พระอาจารย์ฝั้นเข้ามาอยู่กับท่านด้วยตัวเอง ตอนกลางคืน ท่านอาจารย์ฝั้นก็คิดถึงเรื่องที่จะไปอยู่ที่นั่นที่นี่ พอโผล่มาเจอหน้าหลวงปู่มั่น หลวงปู่มั่นก็จะพูดว่า ไหนจะไปไหน จะไปที่ไหนอีก พอตอนเช้า ท่านจะไปคอยรับบริขารจากหลวงปู่มั่น พอหลวงปู่มั่นท่านเปิดประตูกุฏิออกมา ท่านก็พูดว่า จะไปที่ไหน อยู่ที่นี่ดีกว่า ทางพระอาจารย์ฝั้นนั้นก็ปิดปากเงียบไป ไม่กล้าพูดอะไร แต่ไม่นาน ท่านก็คิดถึงเรื่องจะไปอยู่ที่อื่นอีก ท่านอาจารย์ฝั้นมาเล่าเองเลยว่า เมื่อไหร่ที่คิดว่าจะย้ายไปอยู่ที่นั่นที่นี่ หลวงปู่มั่นก็เอาอีก มาพูดว่า จะไปไหน จะไปอยู่ที่ไหน อยู่ที่นี่ดีกว่า คืนวันหนึ่ง ขณะที่ท่านอาจารย์ฝั้นกำลังนั่งสมาธิ จิตท่านสงบลงอย่างอัศจรรย์ มีแสงสว่างจ้า ครอบไปทั่วทั้งแดนโลกธาตุ ท่านเล่าว่าอย่างนั้นนะ พอท่านมองไปก็เห็นหลวงปู่มั่น ท่านนั่งจ้องดูเราอยู่ มองไปทีไร ส่งจิตไปทีไร ท่านนั่งจ้องเราอยู่ตลอด พอตื่นเช้าขึ้นมา ท่านอาจารย์ฝั้นก็ไปคอยรับบริขารจากหลวงปู่มั่นอีกเช่นเคย พอหลวงปู่มั่นได้เปิดประตูกุฏิออกมา แทนที่หลวงปู่มั่นจะให้เข้าไปจับไปขนบริขาร เพื่อเตรียมออกบิณฑบาต หลวงปู่มั่นท่านกลับยืนขวางอยู่ที่หน้าประตู พระอาจารย์ฝั้นก็เลยได้แต่คุกเข่าหมอบอยู่ข้างหน้า หลวงปู่มั่นก็พูดขึ้นมาว่า เป็นอย่างไร เห็นหรือยัง ศาสนาอัศจรรย์ที่ไหน ศาสนาอยู่ที่ไหน มรรคผลนิพพานอยู่ที่ไหน เห็นหรือยัง เจริญที่ไหน เห็นหรือยังทีนี้ เมื่อคืนนี้ผมดูท่านทั้งคืนนะ เมื่อคืนนี้ผมก็ไม่ได้นอน ท่านอาจารย์ฝั้นมาเล่าให้ฟัง ท่านบอกว่า เมื่อหลวงปู่มั่นพูดอย่างนั้น โอ้ยท่านขนลุกไปหมดเลย ไม่ทราบมันเป็นอย่างไร ทั้งปิติยินดีในจิตอัศจรรย์ ปิติยินดีล้นพ้น และอัศจรรย์ท่านอาจารย์มั่นก็อัศจรรย์ล้นพ้น แล้วท่านอาจารย์ฝั้นก็ได้กล่าวว่า ธรรมะอยู่ที่นี่แหละ แล้วท่านก็ชี้เข้ามาที่ใจ ใจเท่านั้นที่รับธรรม ใจเท่านั้นรับมรรคผลนิพพาน สิ่งอื่นใดในโลกไม่มีอะไรรับได้